สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตการเพิ่มข้อมูลสินค้านะครับ ในระบบฐานข้อมูลจะมีให้อยู่แล้วนะครับ 28,000 กว่ารายชื่อนะครับ หมวดหมู่ที่จะมีก็คือ ร้านค้าเบตเตอร์เลด ร้านขายยา แล้วก็ในส่วนที่ ร้านไฟ ก็จะมีข้อมูลเบตเตอร์เลดนะครับตอนนี้เราจะมารู้ว่าเราจะลงข้อมูลยังไงนะครับ ตอนนี้สินค้าทั้งหมดเรามีศูนย์นะครับ ต่อให้เรามีข้อมูลอยู่ในระบบอยู่ 20,000 เราจะไม่เอามาปนกันนะครับ เพราะว่าสินค้าจริงๆในร้านจะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะเป็นระบบช่วยคีย์นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเลยนะครับ น้ำดื่มก่อนนะครับ อย่างสมมติว่าเราลงข้อมูลครั้งแรกนะครับ น้ำดื่มนะครับ ตาสิงห์นะครับ เราก็สแกนเลยครับ เห็นไหมครับ ระบบจะช่วยพิมพ์ ดูตามรูปนะครับ ระบบจะช่วยพิมพ์ น้ำดื่มตาสิงห์600 มลนะครับ เราก็ใส่ได้เลยครับ เรามีเท่าไหร่ครับ 50 นะครับ แล้วกด enter ครับ มันจะไปที่ราคาต้นทุน ถ้าเราจะใส่ต้นทุนนะครับ สมมติว่า8 บาทนะครับ ราคาขายเราขายอยู่ 12 ราคาสมาชิก 10 ให้กด enter เลยนะครับ จะเร็วมาก แล้วก็จุด enter คือจุดสั่งซื้อ ก็คือจำนวนถ้าต่ำกว่าสต็อกให้เตือนนะครับ ในที่นี้20 ขวดนะครับ เพียงเท่านี้ครับ แล้วเราก็กดบันทึกนะครับ ที่ F2 นะครับ บันทึก เราจะได้สินค้ามา1รายการแล้วครับ รวดเร็วมาก ตามที่เห็นนะครับ เรามาดูเราหยิบขึ้นมานะครับ ก็ เรายิงเลยครับสินค้าเห็นไหมครับซาร่ารสส้ม 60 มล ไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์ครับ ระบบมีให้ใช้ครับ ซาร่านะครับ ลูกค้าก็เพียงทำการใส่จำนวนนะครับ ลูกศรจะมาที่จำนวน ก็ในร้านมีอยู่ 24 ขวดนะครับ แล้วกด enter ที่แป้นพิมพ์ได้เลยครับ จะเร็วมาก ต้นทุน ผมสมมติก่อนนะฮะ50ผมกด enter เลย ผมขายอยู่ขวดละ 60 บาท ราคาสมาชิก 55 enter ครับ จุดสั่งซื้ออยู่ที่ 10 ขวด ให้แจ้งเตือนครับ กด F2 ครับ ผมได้ 2 รายการแล้วครับ เดี๋ยวไปต่อเร็วๆเลยนะครับ ว่าจะคีย์และจะเร็วขนาดไหน แลคตาซอยครับ มีแลคตาซอยจำนวนเท่าไหร่ ที่มี90 กด enter ต้นทุน 5 บาท ขาย 10 enter ราคาสมาชิกขาย 8 บาท จุดสั่งซื้ออยู่ที่ 40 ผมกดบันทึกครับ F2 ผมมี 3 รายการแล้วครับในระบบที่ชิปพร้อมขายแล้วครับ ตามที่รูปนะครับ ลองดูนะครับ 3 รายการ มาดูรายการถัดไปนะครับ มาม่าโอวัลติน เอาที่หาได้ใกล้ๆตัวครับตอนนี้ แอลกอฮอล์ครับ เห็นไหมครับแอลกอฮอล์ล้างแผล54ก็ได้เลยใส่จำนวนเนี่ยสมมตินะครับก็ตามเมื่อกี้นะครับ สินค้าต่อไป มาม่าครับสแกนย่างหน่อยเดี๋ยวมาม่า ไวๆคลิกต้มยำ นะครับใส่เลยครับมีกี่ซอง ตอนนี้คือหน่วยรหัสซองนะครับมีอยู่90ที่จะขายนะครับ ต้นทุน5ครับขายอยู่7ครับสมาชิก6ครับกดบันทึกครับ เรียบร้อยครับมี4รายการครับ ทีนี้มาพูดถึงในกรณีที่สินค้าไม่มีก็อย่างตัวนี้ไม่มีในฐานข้อมูลนะครับก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ยิงเลขสินค้าขึ้นมานะครับลูกค้าก็ พิมพ์ชื่อได้เลยครับ นี่ผมจะพิมพ์นะครับเห็นไหมครับมันก็จะดู เดตตอนนะครับ255 มล. พิมพ์ชื่อเสร็จก็ ถ้าอยู่ชั้นแถวไหนอยากใส่ได้เลยนะครับจำนวนมีอยู่50นะครับต้นทุนอันนี้จะเห็นแต่เฉพาะ เจ้าของกิจการนะครับถ้ากรณีเราลงสินค้าไปเสร็จแล้วเนี่ย ลูกน้องจะไม่เห็นครับเพราะเราให้รหัส พนักงานไปเขาจะไม่เห็นเลยนะครับ เท่านี้ครับเราก็จะได้5อย่างละ ยาวไปนะครับก็ มาดูนะครับก็ในหมวดของเครื่องเขียนนะครับพอดีมีในออฟฟิศนะครับดูนะครับก็เราก็จะยิงเลย นะครับกระดาษถ่ายเอกสารนะครับ เห็นไหมครับ หน่วยนับก็จะออกมาให้เลยนะครับว่าเป็นริมเราก็กด enter เลยครับว่าจะใส่จำนวนเท่าไหร่ มีเท่าไหร่เรามีอยู่80ริมแล้วกันครับต้นทุนมาริมละ80 บาท enter ครับเร็วครับขายเท่าไหร่105 บาทราคาสมาชิก102 บาท จุดสั่งซื้อให้แจ้งเตือนตอนที่ต่ำกว่า40บันทึกครับเรียบร้อยครับตอนนี้เรามี6อย่างครับ ที่จะพร้อมขายแล้วนะครับเรามาหน้าขายครับเราลองมายิงหน้าขายดูครับ ยิงขายได้ทันทีครับ เห็นไหมครับ ยิงขายได้ทันทีครับ ยิงขายได้ทันทีครับ2ครับก็จะเป็น ตามจำนวนที่เราขายนะครับ ก็จะส่วนนี้นะครับ สบายครับอย่างที่บอก ลงข้อมูลได้รวดเร็วครับยิงขาย เรียบร้อยครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป สอนวิธีการแอดข้อมูลสินค้าที่มีในระบบอยู่แล้วก็จะมีให้ใช้ประมาณ 28,000 รายชื่อนะครับ เหล้าบุหรี่อะไรนี้ค่อนข้างที่จะครบนะครับ ก็สามารถที่จะทำรายการได้นะครับ ส่วนยังไงก็ ลองดูกันนะครับว่าวิธีเพิ่มสินค้าเนี่ย ทางลูกค้าเนี่ย จะได้เพิ่มความสะดวกสบายในการที่ว่าเราจะเพิ่มการขายนะครับ เพราะว่า มันก็จะช่วยทำให้ลูกค้าเนี่ยรวดเร็วในการใช้งานนะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้ครับ ส่วนเวลาขายเราจะเพิ่มจำนวน จะก่อนยิงหรือว่าจะเพิ่มจำนวนยิงเราดับเบิลคลิกครับ เพิ่มจำนวนขายเข้าไปได้เลยครับ สะดวกรวดเร็วครับ ก็จะจบการ สาธิต ในส่วนของการเพิ่มสินค้านะครับ เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ